สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการทำผัดมาม่าให้อร่อยมาฝากกันนะคะ วิธีทำวิธีนี้ก็คือจะทำให้เส้นเนี่ยไม่เละ แล้วก็ผัดออกมามีความแห้งนะคะ รสชาติกำลังดีอร่อย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้เส้นมาม่าค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เราก็จะต้องต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำเส้นมาม่าเนี่ยลงไปต้มประมาณ 1 นาทีนะคะ อย่ามากไปเพราะว่าไม่งั้นเส้นเขาจะมีความนิ่ม แล้วก็มีความเละเวลาผัดค่ะ เราก็ต้มแล้วก็รอให้เขากระจายออกจากกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีค่ะ จากนั้นก็นำขึ้น แล้วเราก็จะเตรียมในส่วนของผักคะน้า แล้วก็เนื้อสัตว์ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ซึ่งใช้เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ วันนี้จะใช้เป็นไส้กรอก แล้วก็เนื้อหมู นี่นะคะ พอเส้นเริ่มเป็นประมาณนี้ก็คือไม่ได้ว่าเขาอืดนะคะ แค่ว่าต้มไปประมาณ 1 นาที แล้วก็เส้นเขายังมีความเป็นตัวเส้น แล้วก็อาจจะมีความแข็งเล็กน้อยอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเรานำขึ้นออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาสุกเพิ่มเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็ช้อนขึ้นมาเลยค่ะ สะเด็ดน้ำ เราจะมาทำการผัดกันนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมสับ แล้วก็เจียวกันจนกระทั่งเขามีความหอม แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่ตัวหมูชิ้นลงไปค่ะ ก็ผัดจนกระทั่งเขาเริ่มมีความสุกนะคะ พอตัวเนื้อหมูเริ่มสุกนะคะ อย่าให้สุกมาก แค่แบบออกชมพูนิดนึง จากนั้นเราก็จะใส่ตัวผักคะน้าลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราเห็นแล้วว่าตัวคะน้าเริ่มมีความสุกแล้วก็ตัวหมูเนี่ยสุกแล้ว จากนั้นเราจะใส่เส้นมาม่าลงไปผัดค่ะ ในระหว่างนี้เราก็จะทำการปรุงรสชาตินะคะ ถ้าใครชอบใส่ผงปรุงรสที่มากับมาม่าก็สามารถใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงเพิ่มกันนะคะ หลังจากที่เราชิม ขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะใส่ตัวซีอิ๊วขาวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทำการผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ในส่วนของไข่นะคะ จะใส่ที่หลังก็ปัดด้านของมาม่าเนี่ยไปด้านข้างกระทะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ยีเขานะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะยีจนกระทั่งเขาเริ่มเซตตัว แล้วค่อยผัดเขาด้วยกัน ไม่งั้นตัวมาม่าเราเนี่ยก็จะแฉะค่ะ ในช่วงนี้เราสามารถที่จะชิมรสชาติแล้วก็ปรุงรสเพิ่มค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มในส่วนของซอสภูเขาทอง ซอสปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ เพราะเวลาเราผัดเนี่ยเรามีทั้งผัก มีทั้งหมู แล้วก็ไข่เพิ่มเข้ามา รสชาติเขาจะอ่อนลงนะคะ จากนั้นเราก็ยีตัวไข่ประมาณนี้ค่ะ พอไข่เริ่มเซตตัวลักษณะนี้นะคะ ก็ผัดเข้าด้วยกันเลยค่ะ เวลาเราทำอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้มีสีสันของไข่สวยงาม แล้วก็ตัวมาม่าเนี่ยไม่แฉะนะคะ แค่ผัดให้พอเข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบความเผ็ดก็ใส่พริกหั่นชิ้นลงไปนะคะ ในการผัดด้วย นี่นะคะเราก็จะเห็นว่าตัวมาม่าเส้นของเราเนี่ยมีความเป็นเส้น แล้วก็มีความแห้ง แล้วก็ไม่แฉะนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ววิธีทำง่ายๆมากเลย วิธีนี้ก็คือเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายประหยัด แล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการครบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ